สวัสดีนะครับ วันนี้ติดขอบสระ จะมาพูดถึงเรื่องกีฬาว่ายน้ำติดรายชื่อจังหวัด การติดชื่อเป็นนักกีฬาว่ายน้ำตัวแทนจังหวัด มักจะบ่งบอกถึงความสามารถในระดับที่โดดเด่น ต้องขอบอกว่าต้องโดดเด่นจริง ๆ และความสามารถแข่งขันในระดับเวลาที่ดี ได้ในระดับที่สูงกว่าการว่ายน้ำทั่วไป หรือการแข่งขันในระดับโรงเรียนหรือสโมสรเล็ก ๆ ทั่วไปของจังหวัดนั้นๆ โดยปกติแล้ว เกณฑ์ในการคัดเลือกเพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งขันในระดับภาค หรือระดับประเทศ เช่น กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ จะพิจารณาจากผลงานในการแข่งขันคัดเลือกของจังหวัด นักกีฬาต้องผ่านการคัดเลือกที่จัดโดยสมาคมกีฬาจังหวัด หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ โดยมักจะต้องทำเวลาได้ดี เวลาหมายถึงเวลาในการว่ายน้ำของแต่ละท่าของนักกีฬานั้นๆที่ถนัด หรืออยู่ในเกณฑ์อันดับนักกีฬาถืออยู่ในอันดับต้นๆของจังหวัดของรายการแข่งขันที่กำหนด ส่วนมากอันดับต้นๆจะอยู่ในเกณฑ์หรืออันดับแรงกิ้งที่ดีนะครับ อันนี้ลองตรวจสอบอันดับได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับคุณสมบัติการขึ้นทะเบียนนักกีฬา ต้องมีคุณสมบัติตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทย กกท และสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยกำหนด เช่น มีสัญชาติไทย มีชื่อในทะเบียนนักกีฬาของสมาคมกีฬาจังหวัดนั้นๆ เพียงจังหวัดเดียว ตามระยะเวลาที่กำหนด เช่น ไม่น้อยกว่า หก เดือนก่อนการแข่งขันใหญ่ อายุเป็นไปตามระเบียบของรายการแข่งขัน เช่น กีฬาเยาวชนแห่งชาติมีจำกัดอายุ ความสามารถเชิงเทคนิคและสถิติ นักกีฬาที่ได้รับการคัดเลือกจะต้องมีสถิติเวลาการว่ายน้ำที่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเข้าแข่งขันในระดับภาค หรือระดับประเทศได้ ซึ่งหมายถึงต้องมีความสามารถที่เหนือกว่านักกีฬาคนอื่น ๆ ในจังหวัดเดียวกัน ความสามารถที่ควรมีคือ ระดับฝีมือที่สามารถทำเวลาในการแข่งได้ดีเยี่ยม และติดอันดับ หนึ่ง ใน สอง หรือ หนึ่ง ใน สาม ตามโควต้าในการแข่งขันคัดเลือกของจังหวัด เพื่อให้ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อในรายการระดับที่สูงขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้จำไว้ว่าการเดินทางนับพันลี้ เริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ แม้เส้นทางจะยากลำบากเพียงใด ขอให้คุณมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง และจงลงมือทำในวันนี้ ขอให้ทุกก้าวที่คุณเดินนำพาไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่งดงามในชีวิตคุณ จากใจนะครับ ติดขอบสระ